ครับท่านผู้ชมครับวันนี้นะครับ อาจจะมาแนะนำการ เคลือบนะครับ แผ่นม้านั่งถุงพลาสติก ด้วยด้วยเรซินนะครับ นี่เป็นนี่เป็นเรซินนะครับ epoxy เรซิน อ่านี่เป็น part part A กับ part B นะครับต้องผสมกันแต่ก่อนอื่นขอแนะนำอุปกรณ์ก่อนนะครับ อุปกรณ์ที่ต้องใช้ อันแรกนะครับ เป็นเครื่องเป่าลมร้อนเราสลับ เป่าไล่ฟองอากาศที่อยู่บนเวลาเราเคลือบเรซินเนี่ยต้องเป่าไล่ฟองอากาศ อันที่สองก็จะเป็นแก้วพลาสติกนะครับ แล้วก็เป็นไม้ตะเกียบหรือว่าเป็นไม้ไอไอไอศครีมก็ได้นะครับ เอาไว้เอาไว้คนแล้วก็ไว้ปาดหน้าเรซิน อันต่อมาก็จะเป็นเป็นถ้วยตวงเล็กๆอ่ะผมใช้ตัวถ้วยตวงขนาด สามสิบซีซีอย่างนี้นะครับ เป็นถ้วยตวงเล็กๆ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็คือ นะครับเรซินนะครับ part A กับ part B วิธีผสมนะครับก็คือใช้ A สองส่วน นะครับ A สองส่วนแล้วก็ แล้วก็ B B หนึ่งส่วนผสมกัน ในพื้นที่ขนาดอ่าอันนี้เป็นแบบวงกลมในพื้นที่ขนาด ประมาณ เส้นผ่าศูนย์กลางประมาณสามสิบเซน เราจะใช้ นะครับ A นะครับ A เนี่ยนะครับสอง สองถ้วยนี่นะครับก็คือประมาณหกสิบ หกสิบซีซี แล้วก็ใช้ใช้ B นะครับคือสามสิบซีซีหนึ่งถ้วยผสมกันผสมลงในนี้นะครับแต่ว่าก่อนอื่นนะครับหลังจากที่ ที่เรา ได้แผ่นนี้ออกมาเสร็จเนี่ย เราก็ต้องปาดด้วยเราเตอร์นะครับปาดด้วยเราเตอร์ อันนี้เป็นเป็นอ่าเป็นด้านหลังนะครับซึ่งสีจะไม่สวย นะครับก็จะเห็นว่ามีมีถุงนมโรงเรียนนะครับปกติถุงนมโรงเรียนเราจะจะไว้ข้างใน ถุงนมโรงเรียนโผล่มานะครับ เราก็เลยเอาด้านนี้ซึ่งเป็นเราเราใส่สีเอาไว้สวยงามถ้าถ้าทำด้วยถุง ถุงนมโรงเรียนอย่างเดียวเนี่ยจะต้องแต่งแต่งสีอย่างนี้นะครับอันนี้คือการแต่งสี ใช้สีผสมกับเรซินแล้วก็แต่งสีดูด้านหลังจะเห็นว่า นะครับอันนี้เป็นม้านั่งถุงพลาสติกที่ทำจากถุงนมโรงเรียนอย่างเดียว นะครับไม่ได้ผสมฝาฝาขวดเลย นะครับไม่มีฝาขวดก็จะเป็นสีแบบนี้ซึ่งสีไม่สวยก็เลยต้องแต่งสีด้านหน้าอันนี้คือสีที่แต่งแล้วนะครับ อันนี้เราแบบนี้เราไม่ต้องแต่งสี เนื่องจากว่าเราใช้สีของ ของฝาขวดพลาสติก เป็นตัวแต่งสีนะครับเป็นตัวแต่งสีส่วนถุงพลาสติกเราก็ยัดไว้ด้านในถุงนมโรงเรียนขาวๆนี่ครับเราก็ยัดไว้ด้านในอาจจะใช้ด้านนี้นะครับ หลังจากที่ เราใช้ เราเตอร์ขัดเสร็จนะครับเราก็อาจจะใช้กระดาษทราย ที่เป็นเบอร์เรียบๆนะครับไล่ตั้งแต่แปดสิบร้อยร้อยยี่สิบขัด ขัดขุยออกขุยเล็กๆออกนะครับ ขัดให้เรียบนะครับ หลังจากที่เราขัดเสร็จ อาจจะมี อ่าเศษนะครับที่เป็นเป็นขนเป็นขุยขนๆอยู่ เราใช้ลมร้อนนะครับลมร้อนเป่า อ่าเป่าให้เศษพลาสติกที่มันเป็นเส้นๆนะครับ มันหดเข้าไป แล้วก็เป่าไล่ฝุ่นด้วยนะครับเป่าไล่ฝุ่น เป่าไล่ฝุ่นออก อ่า เอาให้ทั่วนะครับให้ทั่ว เอาไล่ฝุ่นแล้วก็เป่าที่เป็นขนเล็กๆออก อ่า ถ้าพื้นไม่เรียบนะครับอาจจะให้ อาจจะใช้มาตรวัดระดับน้ำวัดนะครับแต่ถ้ามันเราเห็นว่าพื้นอันนี้พื้นเราเรียบดีเนื่องจากเราใช้ไอ้ขาตรงนี้ที่เป็น ที่เป็นพื้นเสมอกันนะครับ ก็ถ้าตรงไหนสูงต่ำแล้วก็อาจจะถ้าไม่มีวัดก็ใช้วิธีการเล็งเอานะครับถ้าให้ดีคือใช้ใช้ไอ้ตัววัด มาตรวัดที่เป็นวัดระดับน้ำนะครับมาวัด นะครับ ทีนี้ในเมื่อ แผ่นพลาสติกพร้อมแล้วเราจะมาผสมกัน อ่าเราก็ใส่ A ก่อนนะครับ A สองส่วน นะครับเรซิน part A part A นะครับ ใส่ไปเลยนะครับสามสิบซีซี ใส่ลงไป อันนี้สองถ้วยนะครับสองถ้วยเพราะใช้สองส่วนนะครับสองส่วน สองถ้วยสองส่วน หลังจากนั้นก็ เติม B ลงไปครับ หนึ่งถ้วยหรือไม่ก็หรือสามสิบซีซี หนึ่งส่วน เราก็เติม B ลงไปหนึ่งส่วน นี่นะครับหนึ่งถ้วยสามสิบซีซี รวมแล้วก็จะได้ นะครับ เรซินทั้งหมด เก้าสิบซีซีในแก้วนี้นะครับเก้าสิบซีซี นะครับหลังจากนั้นก็คนครับ คนให้เข้ากัน ให้ part A กับ part B เข้ากัน ก็ใช้เวลา ทั้งหมดนะครับ สามถึงห้า นาที นะครับคน คนไปเรื่อยๆนะครับถ้าเราจับดูเนี่ยมันจะออกอุ่นๆร้อนๆถือว่าใช้ได้นะครับคนไปเรื่อยๆ สามถึงห้า นาทีนะครับ คนให้เข้ากันนะครับถ้าถ้าไม่เข้ากันเนี่ยเวลาเรา เอาไปเทลงนะครับ มันจะแข็งตัวช้ามากนะครับแข็งตัวช้ามากแล้วก็ทำให้บางส่วนอาจจะไม่แข็งตัวเลยนะครับไม่แข็งตัวเลย ใช้เวลา สามถึงห้า นาทีนะครับ อาจจะใช้การจับเวลาหรือกะเอาก็ได้นะครับกะเอาก็ได้ คนกลับไปกลับมานะครับ อ่าสมมุติว่าได้แล้วนะครับ สมมติว่าได้แล้วสามถึงห้านาที แล้วก็ ใช้วิธีการ อ่าเทลงไปนะครับ อ่าเทเข้าไปกลับมาอย่างนี้ก่อนนะครับแล้วค่อยปาดให้ทั่ว ให้ทั่วแผ่น พลาสติกของเรานะครับ ก็อย่าพึ่งนะครับเทลงไปใกล้ๆขอบเพราะว่าเดี๋ยวมันจะล้นออกด้านข้าง ให้อยู่ตรงกลางก่อนแล้วค่อยไล่ไปที่ขอบ อย่างนี้นะครับค่อยๆปาด แต่อย่าเพิ่งให้ให้ออกมาที่ที่ขอบ จะสังเกตได้ว่าเวลาเราใส่เรซินลงไปเนี่ยนะครับ สีของแผ่นม้านั่งเราจะแวววาวขึ้นทันทีนะครับให้สีสดใสสวยสวยงามขึ้นนะครับสวยงามขึ้น แต่ว่าจะเห็นเกตสังเกตเห็นว่า มันจะมีฟองอากาศนะครับมีฟองอากาศขึ้นมาแต่ว่าอันนี้เรา ฟองอากาศเราใช้ลมร้อนเป่าแก้ได้ครับไม่มีปัญหาเดี๋ยวเราจะใช้ลมร้อนเป่านะครับไล่ฟองอากาศออกให้หมด นะนะครับมันก็จะเริ่มหยดออกด้านข้าง ก็ไม่เป็นไรครับปล่อยให้เขาหยดไปเลยนะครับ แต่ว่าเราต้องเอาตรงกลางให้เต็มก่อนนะครับเคลียร์ เคลียร์ตรงกลางให้ทั่วนะครับให้ทั่วแผ่น ตรงขอบเราก็ใช้มือปาดได้ครับถ้าให้ดีต้องใส่ถุงมือนะครับ เพราะว่าล้างออกยากมากนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นกระบวน นะครับทั่วแผ่นแล้วนะครับทั่วแผ่นแล้ว ทีนี้ตรงไหนที่มีฟองนะครับเราก็ใช้ลมร้อนอ่าเป่าไล่ฟอง อ่าโดยเอาเบาๆก่อนนะครับแล้วค่อยแล้วค่อยแรงๆถ้าแรงมันจะ นี่นะครับเป่าไล่ไปเรื่อยๆนะครับไล่ฟอง ถ้ามันมีฟองอากาศนะครับต้องเป่าออกถ้ามันถ้าเราไม่ใช้ลมร้อนเป่าไล่ไล่ฟองอากาศออกเนี่ยนะครับ มันก็จะเป็นเม็ดๆทำให้ นะครับแผ่นม้านั่งของเราไม่สวยนะครับสีไม่สวย หน้ามันจะไม่สวยเป็นเม็ดๆฟองอากาศนะครับฉะนั้นจะให้มีฟองอากาศต้องไล่ออกให้หมดนะครับไล่ออกให้หมด พอใช้ลมร้อนเป่าไล่ไปสักพักนะครับก็คอยดูนะครับอีกสักสองสามนาทีก็ถ้ามีฟองอากาศ เราก็ใช้ลมร้อนเป่าอีก นะครับ อันนี้ก็ถ้ามันล้นออกมาแล้วก็ใช้มือปาดนะครับ ปาดตรงให้มันขอบตรงขอบมันด้วยนะครับตรงขอบอ่า จะเห็นว่าแผ่นพลาสติกของเราแผ่นม้านั่งของเรานะครับสีสวยขึ้นทันทีนะครับ สีสวยขึ้นทันทีเลยนะครับ หลังจากที่เคลือบด้วยเรซินเสร็จ ตรงไหนที่มีฟอง อ่าก็ใช้ลมร้อนเป่านะครับฟองอากาศอย่าให้มีฟองนะครับอย่าให้มีฟอง ฟองอากาศมันเกิดจากว่าแผ่นพลาสติกเราอาจจะมีรูเล็กๆนะครับแล้วก็ เรซินมันไหลลงไปทำให้มีฟองอากาศผุดขึ้นมานะครับ เราก็ใช้ลมร้อนเป่า เอาไล่ไล่ฟองอากาศ แต่ถ้าเราทำพื้นให้มัน เรียบนะครับไม่มีรูนะครับขัดขัดให้สวยงามแล้วก็อุดรูให้เรียบร้อยเนี่ยฟองอากาศจะน้อยมากเหมือนตัวนี้นะครับแสดงว่าฟองนะครับมีการอุดรูมาอย่างดีแล้วก็ นะครับแผ่นพลาสติกนะครับไม่มีช่องไม่มีรูก็ ไม่ค่อยมีฟองอากาศก็จะทำได้ง่ายขึ้นแล้วก็ ก็จะสวยนะครับก็จะสวย ถ้าเป็นกลางวันต้องระวังเรื่องแมลงวันนะครับแมลงวันชอบบินลง อาจจะทำในห้องมิดชิดที่ไม่ที่ไม่ กันแมลงวันได้อาจจะกางมุ้งหรือไม่ก็ห้องมีมุ้งลวดอย่างนี้ครับ ต้องคอยดูเรื่องเรื่องแมลงวันนะครับเขาจะชอบบินลงแผ่นพลาสติกของเรา ตรงไหนที่มี ที่มีอ่านะอย่างตรงนี้ครับมีหลุมนี่ครับมันมันมีนะครับมันมีช่องก็ก็หยอดใช้เรซินหยอด นะครับอย่าให้เป็นช่องนะครับหยอดลงไป ตรงนี้นะครับจะเห็นว่ามันจะมีมันจะมีโหวก็แสดงว่าเรซินมันไหลลงไป นะครับเราก็ใช้วิธีการหยอดได้ เอาที่มันมันลดลงมานี่นะครับใช้หยอด ก็ประมาณนี้ครับวิธีการเคลือบนะครับเรซินแผ่นม้านั่งถุงพลาสติกให้สวยงามนะครับ หลังจากนั้นก็รอให้เขาแข็งตัวใช้เวลาไม่น้อยกว่าห้าชั่วโมงนะครับถ้าถ้าให้ดีก็คือ แปดชั่วโมงนะครับถึงจะถึงจะสามารถไปประกอบกับขา ขาเก้าอี้นะครับหรือขาม้านั่งของเราได้นะครับต้องใช้เวลาประมาณแปดชั่วโมงแต่ห้าชั่วโมงเนี่ยเขาก็จะแข็งตัวและสามารถแกะออก นะครับ จากแผ่นรองนี้ได้นะครับ แกะออกไปได้เลยจับได้เลยนะครับแต่ช่วงนี้ เราก็ ต้องปล่อยทิ้งไว้อย่างนี้แต่สำคัญคือต้องระวังเรื่องแมลงวันนะครับแล้วก็แมลงยุงอะไรต่างๆที่จะบินมาเกาะ นะครับ แต่กลางคืนนี้ดีหน่อยครับแต่ถ้ากลางวันเนี่ย แมลงวันนะครับจะชอบลง ตรงไหนที่เป็นฟองนะครับ ก็ใช้ลมร้อนเป่าไล่ ใช้ลมร้อนเป่าสักสองสามครั้งนะครับ เว้นไปสักสองสามนาทีเป่าทีหนึ่งแค่นี้ก็เรียบร้อยฟองอากาศทั้งหมดแล้วครับ อ่าเรียบร้อยครับผม ขอบคุณมากครับที่ติดตามครับสวัสดีครับ